สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับซิ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับซิ่งมี รถเก่าเก็บนะครับสภาพเก่าเก็บมาให้รับชม1คันนะครับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถคุณผู้หญิงใช้นะครับมาดูได้นะครับเป็นรถมือแรกมือเดียวนะครับในเล่มไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเปลี่ยนมือมาเลยนะครับผม สภาพนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยแค่เก็บสีด้านนอกนะครับที่มีตำหนินะครับนิดหน่อยนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Sunny Neo นะครับตัวรถเนี่ย เป็นตัวปี 2004 นะครับซึ่งปี 2004 เนี่ย ไฟท้ายจะโฉมใหม่แล้วเขาเรียกว่าไฟท้ายแตงโมนะครับผมนี่ไฟท้ายใหญ่ๆแบบนี้นะถ้าเป็นปี 2004 ขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้เนี่ยติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากลูกค้านะครับที่เขาก็จากศูนย์มาเลย ศูนย์นิสสันเลยนะครับแล้วก็ยางนะครับได้ยางปี 2019 นะครับผม นี่นะครับดอกก็ล้นเหลือนะครับ สภาพนะครับบอกได้เลยนะครับมีตำหนิ เรื่องสีนะครับอย่างเดียวเลยเพราะว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการเก็บสีจากที่เรามาเลยนะครับเราก็โชว์สภาพเดิมให้กับคุณลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับผมนี่ครับ โดยรวมรอบๆคันนะครับสภาพสี ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับแต่ว่าจะมีสีลอกๆบ้างนะครับตามนี้ครับตัว เขาเรียกหูกระจกนะครับก็จะมีสีลอกบ้างแล้วก็สีภายนอกรอบคันก็จะเป็นพวกกันชนนะครับที่จะต้องเก็บนะครับผม เบื้องต้นนะครับทางโชว์รูมเราอาจจะให้ลูกค้าเห็นสภาพเดิมนะที่เราได้รับมาก่อนนะครับผม แต่ว่าถ้าจะเก็บสีหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผม ภายนอกโดยรวมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับจะเป็นภายในจะ มีลายไม้ตกแต่งลายไม้มาบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงข้างนะครับ ชุดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางก็จะมีลายไม้มาให้เช่นกันแบบนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับคู่ตัวเลยจากโรงงานมาให้แล้วนะครับผม นี่นะครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าสามารถพับได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแบบขั้นบันได เป็นเกียร์ออโต้แบบแนวตรงแบบนี้นะครับ วิทยุ CD เดิมๆนะครับผมนี่ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็กว้างขวางสไตล์ Sunny Neo อยู่แล้วนั่งสบายเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู body โครงสร้างกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับโครงสร้าง body ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไม่มีชนหนักนะเท่าที่ดูนะหัวน็อตนี่นะยังเดิมอยู่นะครับผม นี่นะครับหัวน็อตซ้ายขวานะครับไม่มีรอยขันนะฝากระโปรงนะ มีเม็ดอาร์คด้านข้างครับเดิมๆหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คแก้มนะครับเดิมอยู่ คานหน้าก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ โลโก้นิสสันนะครับสติกเกอร์จากโรงงานอะไรมีครบนะครับผม นี่ ด้านหน้าเดิมสวยเลยนะครับผมห้องเครื่องนี้แห้งๆใสๆเลยนะ ไม่มีเยิ้มนะรถไม่เคยติดแก๊สนะ มือแรกมือเดียวขอย้ำอีกทีหนึ่งใช้งานมาไม่ถึง 200,000 นะครับประมาณ 180,000 นะครับถ้าจำไม่ผิด คันนี้ใช้มาแค่ 180,000 โลเท่านั้นเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านท้ายนะครับผมนี่นะครับ ก็เช่นกันนะครับด้านท้ายไม่มีชนหนักเข้ามาเลยนะครับผม นี่นะครับซีลเดินสวยเลยนะครับเรียบปกตินะครับผม นี่นะครับ ร่องระบายน้ำอะไรก็เม็ดอาร์คคมชัดนะครับผม ยางอะไหล่ก็ยังมีอยู่นะครับผมยางอะไหล่ นี่ครับความเดิมของเขานะไม่ติดแก๊สนะด้านหลัง โอเค ส่วนเจ้าคันนี้นะครับขอแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Sunny Neo นะครับเกียร์ออโต้ปี 2004 นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ รถคุณผู้หญิงใช้มือแรกมือเดียวนะครับผม ราคานะครับเราตั้งเอาไว้เพียงแค่ 125,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ 086-312-4545 นะครับก่อนจะจากไปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆราคาย่อมเยาแบบนี้วันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ